ขนมปังที่เหลือทุกวันอย่าเพิ่งทิ้งนะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นซุปเห็ดในขนมปังชีสเยิ้มๆถ้าพร้อมแล้วไปทำของอร่อยให้สตาฟกัน ปกติที่ร้านเราจะเสิร์ฟขนมปังใหม่ทุกวันเลยทำให้ต้องทิ้งขนมปังเก่าอยู่เรื่อยๆ วันนี้เราเลยอยากเอาขนมปังพวกนี้มาทำเป็นอาหารให้สตาฟกัน ไปหาดูเมนูที่น่าสนใจมาแล้วก็ไปเจออยู่เมนูหนึ่ง ชื่อว่า Cheese Stew with Sauté Mushroom and Onion on top with Bacon Served in bread พูดง่ายๆก็คือซุปเห็ดกับหอมขาวชีสเยิ้มๆที่เสิร์ฟมาในก้อนขนมปังเหมือนเดิมวัตถุดิบในคอมเมนต์นะจ๊ะมาเริ่มจากการเตรียมขนมปังกันก่อนเลยใช้มีดค่อยๆเจาะทำเป็นฝาด้านบนแล้วเปิดออกจากนั้นคว้านไส้ออกทำให้เหมือนเป็นถ้วยสำหรับใส่ซุปต่อไปเราจะมาทำตัว béchamel sauce ตั้งหม้อที่ไฟเบาใส่เนยพอเนยละลายเราจะใส่แป้งลงไปค่อยๆ slow cook ที่ไฟเบา ระหว่างนั้นเราจะเตรียมนมตั้งหม้อใส่นมใส่หอมขาวพริกไทยเกลือแล้วก็ไทม์เพื่อเพิ่มกลิ่นและรสชาติให้กับตัวนมของเราพอนมเริ่มร้อนเราจะกรองนมไปใส่ใน roux ค่อยๆใส่แล้วคน แล้วลองดูว่าความข้นได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า สุดท้ายเราจะมาเตรียมตัว mushroom กับ onion กันตั้งกระทะใส่ olive oil จากนั้นใส่ onion ลงไปค่อยๆคลุกจน onion ได้ที่จากนั้นใส่ mushroom กับไทม์แล้วตามด้วยเนยคลุกจนกว่า mushroom จะสุกจากนั้นใส่ white wine เพื่อ deglaze กระทะเอา béchamel sauce มารวมกับกระทะ mushroom ของเราเปิดไฟเบาค่อยๆ slow cook จากนั้นลองชิมดูว่ารสชาติอร่อยถูกปากเราหรือยังถ้าได้แล้วก็ปิดไฟได้เลยตัวซุปเห็ดเราจะทำให้มันข้นนิดหนึ่งนะเพื่อที่เวลากินจะได้เอาฝาขนมปังตักมากินได้นำตัวซุปเห็ดมาใส่ในถ้วยขนมปังที่เราเตรียมไว้เราจะเอาเบคอนไปย่างสักนิดเพราะถ้าเราเอาไปอบเลยขนมปังมันจะไหม้ก่อนที่เบคอนจะกรอบจากนั้นเอาเบคอนมาวางด้านบนโรยด้วย Mozzarella cheese พาร์เมซานแล้วก็ Parsley แล้วนำไปอบจนกว่าชีสด้านบนเนี่ยจะไหม้แค่นี้ก็เสร็จแล้วซุปเห็ดในขนมปังของเราเอาจริงๆเมนูนี้มันแซ่บนะต้องไปลองทำไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรอีกฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าจ้า bye